เอาจานคิม
สวัสดีครับผม
วันนี้
ก็วันนี้ มาอธิบายวงจร Dock Leveler ครับผม
Power Pack สำหรับ Dock Leveler
ใช่ครับผม
หน้าตาของ Dock Leveler ลิฟต์คลังสินค้าที่ไว้ พาดท้ายรถ เวลารถมาลงของหรือมาขึ้นของหน้าตาก็วงจรของ Power Pack ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะมีอยู่สองกระบอกครับสองกระบอกก็คือ กระบอกตัวนี้ก็คือตัวนี้ไว้ยกกระบอกตัวนี้เป็นใบของเป็นใบของลิฟต์ไอใบของลิฟต์ตัวเนี้ยไว้กางออก เดี๋ยวมาดูการทำงานก่อนว่ามันเป็นยังไง การทำงานก็คือเราสตาร์ทใช่ไหมฮะเราสตาร์ทเสร็จ ลิฟต์ตัวเนี้ยลิฟต์ตัว ตัว dock เนี่ยจะ up ขึ้น พอ up ขึ้นไปสุดกระบอกเสร็จแล้วก็เกิดแรงดัน ชนะสปริงของ sequence valve sequence valve คือวาล์วจัดลำดับฮะตัวนี้ใบนี้ก็จะกางออกทีหลัง เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เดี๋ยว อันเนี้ย ลายนี้ก็คือเป็นของกระบอกใหญ่ก็คือลิฟต์ยก ลายเนี้ยของกระบอกใหญ่ลิฟต์ยกก็คือกระบอกตัวนี้ ตัวนี้เป็นของใบกลางเวลาสตาร์ทมอเตอร์ กระบอกตัวนี้จะดันออกก่อนพอดันเสร็จสุดเกิดแรงดัน ชนะ สปริงของ sequence valve ตัวนี้ก็ค่อยออกอ่ะสตาร์ท อ่ะตัวใหญ่ออกก่อนนะฮะตัวนี้ออกก่อน เสร็จแล้วสุดแล้วค่อยตัวนี้ออก นะฮะตัวนี้ออกตัวเล็กออกแล้ว อย่างนี้เขาเรียกเป็นวาล์วจัดลำดับการทำงานนะ sequence valve โอเค จบแล้วเรามาดูวงจรไล่ทีละตัวเลยว่ามีอะไรมั่ง มาคิม
ครับผม อย่างแรกเลยก็จะเป็นฟิลเตอร์ครับ
ตัวแรก อ่าฟิลเตอร์
เป็นกรอง
ไม่เป็นไรนี่เป็นกรองหาดูดเป็น suction filter
ครับผม
สอง
เป็นมอเตอร์ครับ
เป็นมอเตอร์นะมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับผม
ตัวนี้เป็นมอเตอร์สองร้อยยี่สิบโวลต์
อันนี้ ครับสองแรง
อ่า
ก็จะเป็นยอย coupling ครับ
เป็น drive coupling ก็คือ connector ระหว่างมอเตอร์กับปั๊มนะ ตัวนี้เป็น drive coupling ตัวนี้สี่
เป็นเกียร์ปั๊มครับผม
อ่าเป็นเกียร์ปั๊มนะห้า
ห้าเป็น relief valve ครับ
ห้าเป็น relief valve หก
หกเป็นอะไรนะ
เป็น shuttle valve
shuttle valve
เจ็ด
เจ็ดมาเป็น pilot check valve ครับ
pilot check แปดอ่ะ
แปดเป็น
sequence valve
sequence valve
เก้า
เก้าเป็น flow control valve ครับผม
flow control นะตัวนี้ไว้ขาลงอย่างเดียวนะ
ขาลงครับ
ตัวนี้เราจะเพิ่มทีหลัง เพิ่มเพิ่มใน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 ความจริงมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ตัวนี้จะเพิ่มมาเพื่อเป็นการ safety แต่ว่าไฟฟ้าต้องจ่ายตลอดเพื่อให้มันลงตลอด ถ้าเราไม่มีมันก็ลงผ่านตัวนี้ไปเลยอ่ะเดี๋ยวจะมาอธิบาย เวลา อ่าเวลา เวลาเราสตาร์ทมอเตอร์ใช่ไหมปั๊มดูดทำงาน
ครับ
เดินลายนี้ไปถึงวาล์วตัวเป็น shuttle valve ก็คือตัวนี้ เสร็จแล้วอ่ะ line pilot เนี่ยคือลายสัญญาณจะไปดัน line pilot ช่องนี้ ให้วาล์วช่องนี้เลื่อนมา ก็คือน้ำมันจะมาทางนี้ มาทางนี้ขึ้นไปนี่ ไปยิงกระบอกใหญ่ให้ออกก่อน พอออกอ่ะฮะพอยิงกระบอกใหญ่ขึ้นไปปุ๊บสังเกตตัวนี้จะมีเส้นนี้มาด้วย เส้นนี้มาแต่ว่ามันยังไม่ไม่ทำงานเพราะว่ามันมีสปริงที่เราตั้งค่าตัวนี้ก็คือ sequence valve ที่เราที่เราตั้งไว้ก็คือเราสมมตินะ สมมติว่าอ่า relief valve ตั้งสองร้อยบาร์ใช่ไหม relief valve ตั้งสองร้อยบาร์นะ แต่ว่า load น้ำหนักจริงอ่ะเวลาเรายกขึ้นมันขึ้นประมาณเจ็ดสิบบาร์แต่ตัวนี้เราตั้งไว้ประมาณหนึ่งร้อยบาร์เพื่อให้กระบอกเล็กทำงานทีหลัง มันเป็นวาล์วจัดลำดับ ตัวนี้ก็คือสตาร์ทปุ๊บ line pilot ทำงานสัญญาณทำงานไปดันวาล์วตัวนี้มาเลื่อนขึ้นมาทางนี้ ขึ้นไปกระบอกกระบอกยกขึ้นที่ประมาณเมื่อกี้เราบอกเจ็ดสิบบาร์ใช่ไหม
เจ็ดสิบพี่
เราขึ้นเจ็ดสิบบาร์ปุ๊บพอมันไปสุดกระบอกแล้วมันอั้นอั้นทำให้เกิดแรงดัน ก็คือสองร้อยบาร์ที่เราตั้งตรงนี้ไว้สองร้อยบาร์เสร็จแล้วอ่ะลายนี้มันมีแยกมาด้วย ใช่ไหมลายนี้มีแยกมาด้วย
ใช่พี่
พอสองร้อยบาร์เมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
ลายนี้มันก็มาต้องต้องเป็นสองร้อยบาร์แล้วพอสองร้อยบาร์มันก็ไปดันสปริงตัวนี้ที่บอกว่าร้อยบาร์ก็คือ line pilot ตรงนี้เลื่อน line pilot ดันวาล์วเลื่อนสองร้อยบาร์ชนะร้อยบาร์อยู่แล้วเลื่อน
ใช่ครับ
พอเลื่อนกระบอกเล็กถึงทำงาน ก็คือกระบอกเล็กตัวที่สองทำงานก็คือใบกลาง พอเราปล่อยมือปุ๊บเราปล่อยมือจากปุ่มกด กระบอกใหญ่ก็จะตกนะฮะมาดัน สังเกตว่า dock อะทำไมเวลากระบอกลงก็ตัวใหญ่ลงอย่างเงี้ย แต่ว่าทำไมใบยังกลางยังค้างอยู่ไม่ตกมาด้วย ก็คือเรามี pilot check ตัวนี้ ก็คือเวลาเนี่ยกระบอกใหญ่ลงใช่ไหมฮะปึ๊บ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  line pilot เนี่ยมันจะไปดัน ให้ให้วาล์วเลื่อนไปช่องนี้ก็คือมี pilot check แต่ใบที่กลางอยู่ ก็ยังไม่ยังยังไม่ตกลงเพราะว่ามันมันมาช่องนี้มันยังค้างอยู่ แต่ถ้าเรากดสวนไปอีกทีหนึ่งวาล์วเนี่ยกลับมาตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่งนี้ เสร็จแล้วกระบอกเล็กก็คือใบอ่ะมันจะพับลงเก็บ เวลาลงเนี่ยเราเราจะผ่าน flow ด้วย ปรับช้าเร็วก็ได้ ขาลงผ่าน flow แต่ถ้าตัวนี้ถ้าเราอ่าเราเมื่อกี้เราพูดถึงไม่มีตัวนี้นะมันจะลงผ่านมาเลย แต่ถ้าเราเพิ่มตัวนี้ไป เราเพิ่มตัวนี้ไปปุ๊บเป็น เอ็น ซี cartridge ตัวนี้เป็นวาล์วสองสองปกติปิดนะ ตัวนี้เราต้องจ่ายไฟตลอด จ่ายไฟตลอด จ่ายไฟตลอด ตัวนี้เราต้องจ่ายไฟที่ที่คอยตลอด เพื่อให้มันลงตลอดเวลาเราปล่อยมือ ถ้าไม่จ่ายไฟตลอด เวลาเราปล่อยมือจากปุ่ม มันจะไม่ตก มันจะค้าง ตัวนี้ก็คือ safety ก็คือเราจ่ายไฟไว้ตลอด แต่เราพอเราตบ emergency ไฟฟ้าหยุดจ่ายเข้าที่คอยตัวนี้ มันก็จะเป็นตำแหน่งนี้ แต่ถ้าเราจ่ายไฟตลอดก็คือมันลง ก็คือวาล์วจะเลื่อนมาตำแหน่งนี้ตลอดก็คือ มันจะตกตลอดลิฟต์มันจะลงตลอด วงจรก็มีแค่นี้ครับน้ำมาอีกทีหนึ่งมา test อีกทีหนึ่งแต่ลมเป่ากลับก่อน เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะฮะ อ่ะพอแล้วพอแล้วต้องดันสุด สตาร์ทกระบอกลูกนี้ทำงานก่อนกระบอกลูกนี้สุดลูกเล็กทำงาน สตาร์ท อ่าฮะ โอเคปิด สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเอาอะไรดี
ครับผม หน้าก็เอาเป็น เอาอะไรดี
<laughs> เดี๋ยวค่อยมาคิดกันทีหลัง
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<laughs>